ทีนี้มาสัมภาษณ์เจาะลึกนะคะสำหรับคุณเติ้ลตะวันสักนิดหนึ่งคุณผู้ชมขาสำหรับประเด็นนะคะกรณีที่มีอักษรย่อนะคะนักแสดงต่อเต่านะปัด Tinder จีบสาวค่ะแล้วก็หลอกเงินซ้ำซ้อนคบซ้อนด้วยค่ะคุณหลายคนนะคะก็มองไปว่าเอ๊ะเป็นคุณตั้มหรือเปล่าพี่ชายของคุณเติ้ลนะซึ่งคุณเติ้ลออกมาโต้นะคะแล้วก็ปฏิเสธนะอ่ะอธิบายให้ฟังสักนิดนึงนะคะเรื่องราวนี้เป็นยังไงบ้างเดี๋ยวไปฟังจากคุณเติ้ลตะวันค่ะ
อืม
ก็จริงๆแล้วเออ เห็นครับเห็นแล้วก็เป็นที่พูดถึงในในครอบครัวเลยดีกว่านะครับแต่ว่าก็เราก็คุยกันว่ามัน มันไม่ได้มันไม่ได้เป็นเรื่องที่ใหญ่เพราะว่าเราเติบโตมาเส้นทางนี้เราผ่านมาแล้วยี่สิบร่วมยี่สิบปี
อืม
เราเจอมาหมดแล้วทุกทุกทุกแบบทุกทุกอย่างอะไรอย่างเงี้ยครับเขาอาจจะเซนซิทีฟเรื่องนี้รวมถึงพี่ตั้มเขาเองเขาก็ซีเรียสเรื่องที่คอมเมนต์ ที่มาว่าถึงครอบครัวอะไรเงี้ยมีความคิดเห็นได้อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าก็ก็อยากให้อยู่ในขอบและเขตนะครับพอบอกว่าไปยืมเงินด้วยนี่มันไม่น่าใช่แล้วเพราะว่า
เออ
ผมกับพี่เนี่ย มีพี่คนนี้นะมีแต่ให้
เออ <laughs> ปกติพี่จะเป็นสายเปย์เราด้วยซ้ำ
ใช่ตัวกันเองเนี่ยเราอ่ะเรามั่นใจเลยว่าไม่ใช่พี่ชายเราแน่นอนเพราะว่าพอบอกว่าแบบไปแอบยืมเงินไปอะไรอย่างเงี้ยอ๋อคิดว่าไม่น่าใช่แล้วเอออันนี้ผมไม่ทราบเลยครับต้องอันนี้อาจจะต้องต้องต้องถามเขาอะไรเงี้ยเพราะว่าเราก็ไม่ได้รู้ว่าว่าว่ามัน เป็นคอมเมนต์แรงขนาดไหนอะไรยังไงเออปีนี้ก็จะมีเอ่อ on air ก็มีสาวน้อยร้อยไมล์นะครับที่ on ไปแล้วแล้วก็จะมีฮักหลาย My Lady แล้วก็จะมีโปรเจกต์ปีหน้าที่ที่เตรียมทำอยู่กับช่องนะครับแต่ว่าเออเป็นแนวจะเป็นแนวเมืองเมืองและเป็นแนวแซ่บๆบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม
ก็จริงๆเราแผนงานกันมามันมันถูกขยับมากกว่าครับจากเนื่องจากโควิดด้วยอะไรด้วยครับ
ละครเราก็ปังหลายเรื่องแล้วตอนนี้
โอ้โห ก็ไม่หรอกครับคงไม่มีผู้จัดเก่งๆหลายๆคนในในในนี้ครับเรา แต่เราก็สนุกกับงานของเราที่เราทำอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม
ก็ดีครับมียาก็ ก็โตแล้วแล้วก็เขาก็เอ่อเริ่มโตขึ้นมีความคิดของตัวเองมากขึ้นปีนี้จะห้าขวบเข้า เค หนึ่ง อนุบาลหนึ่งเขากล้าแสดงออกแล้วเขาก็ชอบโชว์นะเวลาแบบเพื่อนๆใหม่ๆมาที่บ้านเงี้ยเขาก็อยากจะโชว์แบบถามว่านี้ใครมาหนูอยากจะโชว์ร้องเพลงหนูอยากจะ
อืม
อะไรอย่างนี้แต่พอเอาเข้าจริงๆแล้วพอแบบจะให้แบบมาทำจริงๆแสดงจริงแล้วก็ คือไม่ไม่ไม่เอาเออไม่ไม่เลยครับไม่บังคับเลยแล้วก็ไม่บังคับด้วยว่าถ้าเขาอยากจะทำก็ไม่บังคับ
อัปเดตกันไปนะคะเรื่องราวของเอ่อนักแสดงอักษรย่อต่อเต่าเนี่ยแหละเขาบอกไม่ใช่พี่ชายของตนแน่นอนเลยเพราะว่ามาบอกว่าหลอกคบซ้อนหลอกยืมเงินอะไรแบบนี้ไม่จริงเพราะว่าพวกเราเนี่ยเปย์เป็นสายเปย์นะคะนะคะก็แล้วก็เดี๋ยวเรื่องจะฟ้องไม่ฟ้องก็ต้องเดี๋ยวไปถามคุณตั้มอีกทีหนึ่งนะคะอัปเดตเรื่องลูกด้วยนะคะบอกว่าจะอยู่อนุบาลเข้าอนุบาลและแหละนะคะก็ความสามารถเยอะเป็นคนที่แบบว่าน่ารักมากๆเลยทีเดียวยังไงก็ติดตามละกันนะคะผลงานนะคะฝีมือเป็นผู้จัดนะคะของคุณเติ้ลตะวันด้วยนะคะมีสาวน้อยร้อยไมล์
ครับ อืม อืม ครับ
on air ไปแล้วก็นี่เมื่อสักครู่นะคะฮักหลาย My Lady เนาะนะคุณผู้ชมติดตามได้ละกันค่ะ